Premiumbeat.com. Premiumbeat.com. Premiumbeat.com.
สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยนะคะ กับช่องลินดาพารวยพาชมบ้านและที่ดินสวยๆค่ะ วันนี้น้องขอนำเสนอบ้านสวนบนเนินสวยงามมากค่ะ เนื้อที่เกือบๆ3ไร่ เป็นโฉนดครุฑแดงนส4จจาน เนื้อที่ตามโฉนดนะคะ 2 ไร่ 3 งาน 49 ตารางวา ที่ใช้น้ำบาดาลแล้วก็ไฟฟ้าหลวงค่ะ ด้านหน้าบ้านติดถนนสาธารณะเป็นถนนสาธารณะของอบต.นะคะ ทุกๆปีจะมีการมาอัดบทลูกรังให้เราค่ะ เป็นถนนลูกรังอัดแบบแน่นๆ ด้านหลังติดคลองน้ำสวยงามมากค่ะ ทำเลที่ตั้งของบ้านสวนหลังนี้นะคะ อยู่หมู่บ้านชอนค่ะ ตำบลนาป่า อำเภอเมืองเพชรบูรณ์ ซึ่งบ้านหลังนี้อายุแค่1ปีเท่านั้นเองค่ะ ขนาดของบ้านอยู่ที่8คูณ12 เมตร ไม่รวมระเบียงหน้าบ้านนะคะ ระเบียงจะมีขนาดประมาณ2เมตรค่ะ ด้านหน้าบ้านติดถนนสาธารณะ ด้านกว้าง ถือว่าเป็นด้านยาวนะคะ ด้านหน้าบ้านยาวอยู่ถึงประมาณ 120 เมตร ส่วนด้านกว้างของที่ดินจะอยู่ประมาณ 50 เมตรได้ค่ะ วันนี้ที่เรามาถ่ายทำหญ้ายังขึ้นสูงนะคะ เพราะเจ้าของไม่ได้อยู่ที่บ้านหลังนี้ นานๆทีจะมานะคะ ก็เลยไม่ได้มาดูแลสวนที่นี่ค่ะ บ้านจะเป็นบ้าน1ชั้นยกพื้นสูงนะคะ ให้มีใต้ถุนเล็กน้อย ด้านใต้ถุนบ้านสามารถจัดแต่งเป็นห้องเก็บของได้ค่ะ ภายในบ้านจะประกอบด้วย 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่น 1 ห้องแต่งตัว 1 ระเบียง และก็ 1 ห้องครัวค่ะ ด้านข้างล่างอย่างที่บอกไปเป็นใต้ถุนสามารถทำเป็นห้องเก็บของได้ ไม่ได้มีแค่บ้านอย่างเดียว ในสวนก็ยังมีผลไม้อีกหลายชนิดเลยค่ะ อาทิเช่น มะพร้าวน้ำหอมอีก 12 ต้น มะม่วงน้ำดอกไม้ 4 ต้น มะม่วงแรด 3 ต้น ขนุน 2 ต้น ฝรั่งอีก 1 ต้น มีกล้วยน้ำว้าอยู่รอบและก็กล้วยหอมนะคะ ยังมีมะนาวแป้น 5 ต้น กระท้อนอีก 9 ต้น เรามองไปจะเห็นแนวต้นไม้และแนวต้นกล้วยจะเป็นคลองนะคะ ที่ดินของเราติดริมคลองค่ะมองจากระเบียงเราก็จะเห็นคลองเล็กๆ แล้วก็จะมีต้นไม้รวมทั้ง มองเห็นสวนของเราแบบเต็มพื้นที่เลย เพราะว่าบ้านตั้งอยู่บนเนินนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ ห่างจากถนนลาดยางเป็นถนนพช 4042 ประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ห่างจากชุมชนบ้านชอนเป็นชุมชนขนาดใหญ่นะคะ 1 กิโลเมตร แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ตลอดทางนะคะ แต่อยู่ห่างๆกันพอสมควร อยู่ห่างจากตลาดปากน้ำซึ่งเป็นตลาดใหญ่มีเกือบจะทุกอย่างเลย 3 กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองเพชรบูรณ์เพียงแค่ 10 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ภายในบ้านก็ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะ สวยงามฝ้าเป็นฝ้าหลุม แล้วก็จะมี 2 ห้องนอนค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะคะ ห้องนอนห้องที่ 1 และห้องนอนห้องที่ 2 ห้องนอนทั้ง2ห้องจะอยู่ในส่วนของด้านหน้าบ้านค่ะ มีบานเปิดปิดบานหน้าต่างนะคะ เล็กๆทั้งหมด 3 บาน เปิดประตูที่ 3 มาจะเป็นห้องแต่งตัวค่ะ ตรงนี้จัดทำเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำอยู่ตรงกลาง ถัดไปก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำแยกโซนสำหรับอาบน้ำไว้เรียบร้อยนะคะ ถัดมาจากห้องน้ำก็จะเป็นห้องครัวค่ะ ขนาดมาตรฐานเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่ แล้วก็มีประตูอีก1บานเชื่อมกับระเบียงค่ะ ห้องครัวก็ตกแต่งไว้สวยงามค่ะ มีตู้เก็บของด้านล่างและมีเคาน์เตอร์ มีซิงค์ล้างจาน เคาน์เตอร์จะปูด้วยกระเบื้องนะคะ และผนังจะตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินกราบค่ะ เรามองจากหน้าต่างห้องครัวเราก็จะเห็นพื้นที่สวนของเรานะคะ วางระบบน้ำแบบสปริงเกอร์ไว้หมดแล้ว ที่เราเห็นหญ้าสูงๆจะเป็นฟ้าทลายโจรนะคะ แต่ว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ดูแล ก็เลย มีหญ้าขึ้นปกคลุมเยอะเลยค่ะ ตลอดทางเข้าบ้านเรานะคะ จะเป็นทางสาธารณะ มีไฟส่องสว่างทางอยู่ตามเสาไฟอยู่โดยรอบแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเสียภายใน 1-2 วัน อบต.ก็จะมาซ่อมให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราจะพาไปดูน้ำค่ะ คลองน้ำที่อยู่ติดที่ดินของเรานะคะ คลองที่นี่มองดูแล้วเหมือนฝายกักน้ำไว้ใช้นะคะสำหรับการเกษตรที่นี่ไม่ได้เป็นคลองใหญ่ที่น้ำล้นใดๆนะคะ ที่ดินของเรายังไม่ถึงคลองนะคะ ยังมีที่สำหรับคลองอยู่ที่ประมาณ 4 เมตรได้ค่ะ บ้านหลังนี้ถ้าลูกค้าได้ไปบอกเลยว่าเป็นบ้านสวนในดวงใจแล้วก็ที่สวยค่ะบ้านอยู่บนเนินค่อยๆลาดลงแล้วก็จะมีคลองเล็กๆอยู่นะคะคลองก็ไม่ได้ใหญ่อากาศดีมีเพื่อนบ้านและอยู่ใกล้เมืองค่ะลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านสวนที่อยู่กันแบบสงบๆไม่ต้องวุ่นวายกับใครแล้วก็ยังอยู่ใกล้เมืองสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาเลยนะคะพื้นที่เยอะแล้วก็ราคาดีค่ะ